ฟุตบอลโลกครั้งนี้ ถูกขนานนามว่าเป็นครั้งที่แย่ที่สุด สกปรกที่สุด มีมลทินแปดเปื้อนมากที่สุดนะครับ มันเป็นเพราะอะไรเราไปฟังกัน สวัสดีครับทุกคนอีกครั้งนะครับกับดร.พิวหิวเล่าเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับทาง YouTube Channel ที่เรานำมาแชร์กันแลกเปลี่ยนกันเล่าสู่กันฟังในแบบเรียบง่าย สบายๆไม่ซับซ้อนนะครับฟังเข้าใจนะครับบางเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือว่าได้ยินมาก่อนแล้วแล้วก็มาแชร์กันมาเสริมกันนะครับเอาวันนี้ ผมจะพาไปรู้จักกับฟุตบอลโลกในปี 1978 อาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งนี้ ถูกขนานนามว่าเป็นครั้งที่แย่ที่สุดสกปรกที่สุดมีมลทินแปดเปื้อนมากที่สุดนะครับมันเป็นเพราะอะไรเราไปฟังกันนะครับ ในปี 1976 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของประเทศอาร์เจนตินาการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับหลังจากที่ฮวนเปรองประธานาธิบดีเสียชีวิตนะครับในปี 1974 และหลังจากนั้นอิซาเบลเดเปรองภรรยาของเขาก็ได้ขึ้นมาทำหน้าที่แทนตามกฎหมายนะครับที่กำหนดไว้นั่นแหละแต่ว่าพอปี 1976 นะครับฮอเก้ ราฟาเอล วิเดล่า ทหารนะครับนายพลทหารของประเทศเนี่ยนำกำลังมาปฏิวัติทำรัฐประหารเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับกลายเป็นจากประชาธิปไตย กลายเป็นเผด็จการทหารนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยในละตินหรือว่าแถบอเมริกาใต้โอทหารนี่ ครอบครองนะครับมีอำนาจ แทบทุกประเทศเลยนะครับอาร์เจนตินาเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งที่ประเทศกำลังไปได้สวยนะครับในขณะเดียวกันช่วงนั้นเนี่ยสภาพเศรษฐกิจมันแย่ทั่วโลกโดยเฉพาะทางละตินอเมริกามันทรุดหนักอย่างมากเงินเฟ้อเนี่ยสูงมากๆนับเป็น 100% จากเดิมนะครับยุควิเดล่าเข้ามาเนี่ยมันสูงถึง 300% ด้วยกัน เงินเฟ้อเนี่ยคืออะไรเงินเฟ้อก็คือผู้ประชาชนมีรายได้ต่ำแต่ว่าข้าวของมันแพงอ่ะแล้วนี่ตีขึ้นไป 300% นะครับแล้วรัฐบาลทหารของวิเดล่า ทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะให้อาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1978 ให้ได้นะครับมีการโปรโมทมีการโหมโรงประชาสัมพันธ์มากมายนะครับสุดท้ายอาร์เจนตินาก็ได้จัดตอนนั้นเพราะว่าถ้าจัดฟุตบอลโลกเนี่ยนอกจากจะสร้างภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นนะครับยังจะสร้างรายได้มากมายนะครับรัฐบาลเผด็จการทหารเชื่อว่าฟุตบอลโลกจะช่วยได้จะช่วยเยียวยาได้นะครับจะช่วยเปลี่ยนแปลงให้ประเทศดีขึ้นนำรายได้เข้าประเทศนะครับแน่นอนเขาจ้างพวกบริษัท PR ประชาสัมพันธ์ต่างๆเพราะว่าก่อนอาร์เจนตินาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับในกลางปี 1978 ทั้งฝรั่งเศสและประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ย ต่างโจมตีนะครับ ต่างโจมตีแล้วก็เรียกว่าต่อต้านการเป็นเจ้าภาพของอาร์เจนตินาเพราะว่ารัฐบาลทหารของอาร์เจนตินาตอนนั้นนะวิเดล่าเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่จู่ๆเข้ามาถือปืนลากรถถังมายึดอำนาจอย่างเดียวเขายังฆ่าประชาชนที่เห็นต่างนะครับมีการ ลักพาตัวมีการฆ่ารวมแล้วนะครับมีผู้สูญหายและเสียชีวิตถึง 30,000 คน นะครับตรงกันฝั่งตรงกันข้ามกับรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยนี่ทำให้ประเทศในยุโรปต่างๆโดยเฉพาะฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับพวกนี้พยายามต่อต้านนะครับแต่สุดท้าย อาร์เจนตินาก็ได้จัด ฟุตบอลโลกสำเร็จปี 1978 นะครับทำกลางเสียงเรียกว่าต่อต้านก็เยอะในขณะเดียวกันการกล่าวสุนทรพจน์นะครับของวิเดล่าก่อนเกมนัดเปิดสนามจะเริ่มขึ้นเขาพูดโอ้โหเหมือนดีมากเหมือนนี่ประเทศอาร์เจนตินา มีเสรีภาพมีสันติภาพนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทั่วโลกต้องยอมรับ คือมันขัดแย้งกับความเป็นจริงใครได้ยินแล้วแทบจะอ้วกใส่นะครับมันเป็นการตอแหลตอหลดมากๆนะครับมันขนาดนั้นเลย นะครับทุกคนรู้อยู่ถ้าปัจจุบันในอดีตมีโลกโซเชียลอย่างปัจจุบันรับรองโดนโจมตีเลยแต่ทุกอย่างมันถูกปกปิดหมกเม็ดเอาไว้นะครับอาร์เจนตินานะครับสร้างผลงานได้ดีระบบเมื่อก่อนในการแข่งขันฟุตบอลโลกผมบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนปัจจุบันนี้มันแบ่งเป็นกลุ่มนะครับในนัดตัดสินอาร์เจนตินาจะเจอกับเปรูต้องชนะ4ประตูขึ้นไป นะครับถึงจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับเปรูก็เป็นเพื่อนบ้านอาร์เจนตินานะครับอยู่ละตินอเมริกาใต้ด้วยกันเชื่อไหมครับก่อนเกม1วันวิเดล่าเนี่ยพากำลังทหารเข้ามาในที่พักในแคมป์เก็บตัวของเปรู ผู้เล่นเปรูงงให้เกิดอะไรขึ้นนะครับวิเดล่าเองนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับกับผู้นำของเปรูซึ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารเช่นเดียวกันเขาได้อ่านสุนทรพจน์ของผู้นำเปรูให้เหล่านักเตะฟังแล้วก็บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะเราต้องช่วยเหลือกันนะครับเหมือนคล้ายๆว่ากดดันนั่นแหละมีทหารเข้ามาด้วยปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะครับอาร์เจนตินาชนะเปรู 6-0 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศสำเร็จ ทุกคนงงนะครับ พวกนักข่าวว่าเอ๊ะทำไมผู้เล่นเปรูซึ่งฟอร์มดีๆอยู่นะครับกลับเล่นไม่ดีเลยนะครับ ฟอร์มตกไปเยอะเล่นแบบเหยาะแหยะเล่นแบบไม่จริงจัง มันเห็นได้ชัดอ่ะก่อนโดนถลุงไป 6 ประตู อาร์เจนตินาก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างยิ่งใหญ่ ประโคมโหมข่าวในขณะเดียวกันสื่อพยายามขุดคุย บอกว่าผู้เล่นเปรูนะครับได้เงินนะครับเงินสินบนบ้างที่ดินบ้างนะครับรัฐบาลเปรูได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษจากอาร์เจนตินาข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ มีข่าวลือมากมาย แต่ว่าอาร์เจนตินาพยายามปฏิเสธ นัดชิงชนะเลิศอาร์เจนตินาเจอกับเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับโยฮันครัฟไม่มา มีข่าวว่าโยฮันครัฟเนี่ยต่อต้านเผด็จการด้วยต่อต้านรัฐบาลเผด็จการไม่ยอมมาเล่นนะครับอาร์เจนตินาชนะ 3-1 ในแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะครับแต่เชื่อหรือไม่ว่านะครับผู้เล่นฮอลแลนด์หลายคนไม่ยอมรับเหรียญรองแชมป์หรือว่าเหรียญเงิน เดินออกจากสนามเลย พวกเขาไม่สนใจจอห์นนี่เล็บนี่ประกาศเลยว่าเราไม่ต้องการจับมือกับเผด็จการ เพราะว่าถ้าขึ้นไปรับเหรียญต้องจับมือกับ ราฟาเอลวิเดล่าฮอเกนราฟาเอลวิเดล่าด้วยนะครับก็เลยไม่ต้องการให้ตัวเองแปดเปื้อนนะครับที่ยิ่งกว่านั้นคือนะครับมีการประท้วงอยู่นอกสนามนะครับผู้หญิงแม่ต่างๆ คนใช้แรงงานมากมายนะครับประท้วงนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนสื่อมันยังแคบอยู่ก็ไม่เห็นนะครับในขณะเดียวกันกุนซืออาร์เจนตินาเซซ่าหลุยส์เมนอตตินะครับก็ประกาศต่อต้านกับวิเดล่านะครับแม้เขาจะพาทีมเป็นแชมป์แต่เขาบอกเลยว่าเขาไม่ต้องการจับมือกับวิเดล่าเชื่อไหมตอนขึ้นไปรับถ้วยเขารับถ้วยปุ๊บนะครับแล้วไม่ยอมจับมือกับวิเดล่ามือหนึ่งถือ trophy แชมป์อีกมือหนึ่งคีบบุหรี่อยู่นะครับเซซ่าหลุยส์เมนอตติบอกว่าเขาไม่ต้องการแชมป์นี้เขาไม่ได้ให้มอบให้กับวิเดล่าไม่ได้มอบให้กับรัฐบาลทหาร แต่มอบให้กับพี่น้องประชาชน พ่อค้าขนมปังพ่อค้าเนื้อคนขับแท็กซี่นะครับแม่ค้าคนต่างๆ ชนชั้นล่างที่ต้องโดนกดขี่ข่มเหงนะครับนี่คือสิ่งที่เขามอบให้นะครับสุดท้ายอาร์เจนตินาเป็นแชมป์แต่ว่ามันก็มีมลทินอย่างที่รู้กัน แล้วก็รัฐบาลทหารนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปี 1982 สงครามเกาะฟอกแลนด์นะครับไปบุกเกาะฟอกแลนด์ซึ่งเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษก่อน นั่นแหละคือจุดจบของเผด็จการทหารนะครับที่ไม่มีใครชอบเลยขี้โกงคอร์รัปชันทำร้ายประชาชนนะครับผมและฟุตบอลโลก 1978 มันก็เลยมีมลทินอย่างที่รู้กันนะครับก่อนที่อาร์เจนตินาจะแก้ตัวได้ด้วยดิเอโกมาราโดน่านะครับในปี 1986 มาราโดน่า ผู้ซึ่งต่อต้านเผด็จการและอยู่ข้างประชาชนนะครับนี่เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวของดร.พิวหิวเล่าเกี่ยวกับฟุตบอล ซึ่งเรานำมาแชร์กันนะครับชอบอย่างไงนะครับก็กด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยเดี๋ยวคราวหน้าเป็นเรื่องอะไรนะครับเรามาคอยติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ